ทุเรียนพันธุ์หมอนทองค่ะพี่น้อง ปลูกสิบต้น ได้อยู่ต้นเดียว ต้นนี้ล่ะ อายุห้าปีค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าสิรอดแล้งบ่ปีนี้แล้งหลาย แล้งคักแล้งแน่เบิ่ง เทิงภูเขาพุ่นน่ะ แดงจึ่งคืงอยู่ เนี่ย ว่าปีที่เจ็ดจังสิแต่งกิ่งให้ออกดอก อันนี้ปีที่ห้า สิรอลุ้นเบิ่งพี่น้องว่า สิม่มแล้งบ่ปีนี้ รอฝนอยู่ นี่ก็ทำท่าครึ้มอยู่ แต่ว่า คือสิบ่ตกดอกเบิ่งทรง ทุเรียนหมอนทอง ปลูกอยู่สิบต้น เหลืออยู่ต้นเดียวและอีกต้นหนึ่งก็เป็นโคนเน่า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็สิอยู่ในสวนนี่แหละค่ะพี่น้องกับท่อนเทนทั่วไปในสวน มั่งใน หลากหลายสไตล์ไป แต่ว่าหลักๆก็สิเป็นการทำสวนออกกำลังกายล่ะค่ะพี่น้อง ทุเรียนหมอนทอง